แสดงว่าวันเนี้ยเราจะบวกเก้าติด นะ แสดงว่าวันเนี้ยเราจะบวกเก้าติด เออ นะ วันนี้เราจะบวกเก้าติดแน่ๆเชื่อไหม หูเราต้องบวกเก้าวันเนี้ย หูต้องบวกเก้า เอา มันต้องบวกมันต้องบวกเก้าแล้วป่ะวะจังหวะเนี้ย นะ มี limit ห้าเส้นหมดนี้คือไม่บวกแล้ว เขาบอกว่ามันชอบความชุลมุนนะครับ เวลาเราบวกเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องชอบใช้ต้องใช้ความชุลมุนนะครับอย่าเคลียร์ช่องนะครับเราไม่จำเป็นต้องเคลียร์ช่อง อ่ะ อ่ะ ผมจะบวกเก้านะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับแต่ผมจะบวกเก้านะครับ น่าจะติด แหละนะ กดหนึ่งให้หน่อยเลยไหม ห้า ห้าไม่ติด ห้าไม่ติดเนี่ยเป็นเลิกที่ไม่ดีเลยนะครับกดกดคลิกแรกไม่ติดเนี่ยถือว่าซวยมากนะครับ เอาหกไป หกติดนะครับ ผมรอใส่สร้อย ห้ายังไม่ติดอ่ะ ว่ากูเลิกบวกดีกว่า ผมว่าผมรอใส่สร้อยบวกเจ็ดดีกว่า <laughs> กูเหนื่อยเลยอ่ะ กูเหนื่อยเลยอ่ะ อย่าหัวเราะนะ บวกห้านะครับอ่ามายืนมายืนมายืนเป็นสักขีพยานหน่อย มายืนเป็นสักขีพยานหน่อยเร็ว อ้าวบวกเจ็ดเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว บวกเจ็ดแล้วบวกเจ็ดแล้ว ฮึบ มันต้องบวกเก้า มันต้องบวกเก้ามันต้องบวกเก้านะครับมันต้องบวกเก้า สองคลิก สองคลิก รู้เรื่อง นะสิบเอ็ด ไอ้เชี่ย แม่งกลายเป็นศูนย์ไอ้สัตว์ใจหายเลยกู แม่งกลายเป็นศูนย์ไอ้สัตว์ แหก ไม่ยอมไม่ยอม ใครวะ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  ไม่ยอมเว้ยเปลี่ยนมุมบ้างนะครับเปลี่ยนมุมบ้างนะครับ ห้า หก หก มึงจะหกไหมวันเนี้ย แล้วมึงจะเจ็ดไหม เจ็ด แปด เฮ้ยมันบวกเจ็ดง่ายจังวะ คลิกเดียว คลิกเดียว ไอ้เชี่ยไม่ติดบวกแปดไม่ติด ยึดแม่ ร้อนมันร้อน มังกรดีฝ่าผมไม่กล้าเสี่ยงอะไรทั้งนั้นนะครับจังหวะนี้ เฮ้ยบวกแปดติดป่ะ เฮ้ยบวกแปดบวกแปด บวกแปดแล้วบวกแปดแล้วบวกแปดแล้ว เก้าเลยไหม เก้าเลยไหม คลิกเดียว คลิกเดียวรู้เรื่อง คลิกเดียวรู้เรื่อง เปลืองสร้อยเวอร์เวอร์นะครับ เปิดคาถาหน้าคอมก่อนคาถาบูชาเมียครับ เดี๋ยวเปิดคาถาบูชาเมียก่อนนะเดี๋ยวเปิดคาถาบูชาเมียก่อน เฮ้ยคลิกเดียวบวกเก้าเลย เฮ้ยเฮ้ยคลิกเดียว เฮ้ยคลิกเดียว รู้เรื่องว่ะ บวกเก้าทำไมมันง่ายจัง ฮะ บอกทีว่าทำไมมันง่ายจัง